อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ได้เรียนรู้จาก นักพูดท่านนี้นะครับ ก็คือเรื่องของการรู้จักตัวตน รู้จักผู้คนอย่างเข้าใจผ่านกรอบความคิด 6 รูปแบบด้วยกันนะครับ ผู้บรรยายหรือวิทยากรชื่อว่าคุณคีธอับราฮัมนะครับ คีธอับราฮัมเนี่ยเป็น อันนี้คือหน้าตาของคน นี้นะครับคีธอับราฮัม เขาบอก 25 ปีนะครับที่เขาเดินทางไปทั้งหมด 33 ประเทศนะครับ แล้วก็บรรยายข้อมูลให้ความรู้ผู้คนไปมากกว่า 1,600,000 คนนะครับ แล้วก็แต่งหนังสือที่เป็น bestseller อีกมากกว่า 5 เล่ม แต่ละเล่มเนี่ยได้แปลเป็นภาษาต่างๆถึง 12 ภาษานะครับ ก็ได้ให้เกียรติมาพูดในงาน Leader Academy ที่ออสเตรเลียนะครับ เขาบอกว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เขา ใช้เวลา 10 เดือนนะครับ ในการบรรยายให้กับ ผู้คนต่างๆ รวมแล้ว 27,000 กว่าคน รวมใน 26 ประเทศด้วยกันนะครับ ก็โอ้โหสถิติแบบนี้เราคงจะหาคนที่ เทียบเคียงได้ค่อนข้างยากเลยทีเดียวนะครับ สิ่งที่เขาพูดถึงนะครับ วันนี้เขาบอกว่าในการที่เราจะทำงานในธุรกิจเครือข่ายอย่างที่เราทำอยู่เนี่ยนะครับ เราต้องสัมผัสแล้วก็สัมพันธ์กับผู้คน เพราะว่า ผู้คนเนี่ยมีความสำคัญอย่างที่เราเคยพูดไว้ people matter ใช่ไหมครับ คนเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นบอกจากการสนทนากับคนจำนวนมากนะครับ นับเป็นล้านคน แล้วก็ เขาถือว่าสิ่งที่คนรู้สึกนะครับ สิ่งที่คนเป็นเนี่ยจะถูกถ่ายทอดออกมาเป็นกรอบความคิดหรือเป็น mindset ของคนเหล่านี้ได้อยู่ประมาณ 6 แบบด้วยกันนะครับ แล้วก็ทั้ง 6 แบบนี้อาจจะช่วยเราในเรื่องการทำเป็นเครื่องมือในการให้คำปรึกษานะครับ ในการให้เราเข้าใจผู้คนในการเข้าหาคน แล้วก็ในการแบ่งปันข้อมูลกับคนนะครับ ลองมาดูว่าเขาบอกว่าใน 6 แบบที่เขา นะครับจำแนกออกมาเนี่ยมันมีตั้งแต่กลุ่มที่ 1 เลย เดี๋ยวเรามาดูว่ากลุ่มไหนเป็นยังไงกันบ้าง และลองนะครับจดไว้นิดนึงว่าอันไหนตรงกับเราบ้างนะครับ โอเค อันที่ 1 เขาบอกว่าเป็นกลุ่มที่เขาเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า the lost นะครับ ก็คือคนแบบหลงทางนะครับ ถ้าเราถามคำถามคนกลุ่มนี้เนี่ยว่าในอนาคตคุณอยากได้อะไรนะครับ คนกลุ่มนี้ก็จะบอกว่าไม่รู้นะครับ บอกไม่ได้ไม่รู้ว่าอยากได้อะไรนะครับ แล้วถ้าเกิดเราบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย ในอดีตเนี่ยคุณได้อะไรบ้างเขาก็จะตอบว่าไม่รู้ก็คือไม่รู้อะไรสักอย่างนึงนะครับเขาบอกว่าคำนิยามของคนกลุ่มนี้ก็คือไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหน ไม่รู้ตัวเองว่ามาจากไหนนะครับและไม่รู้ตัวเองว่าจะไปไหนนะครับก็อันนี้เขาบอกว่าถ้าเราเจอคนกลุ่มนี้เนี่ยครับเราจะช่วยเขาได้ยังไงนะครับในภาพก็คืองงนะครับหลงทางไปหมดเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่ามีในที่นี้อยู่ในกลุ่มนี้บ้างไหมนะครับคือยังไม่ค่อยรู้อะไรเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกลุ่มต่อไปนะครับ กลุ่มต่อไปที่เราเรียกว่ากลุ่ม the frustrated นะครับกลุ่มที่หงุดหงิดนะครับหงุดหงิดยังไงเขาบอกว่ากลุ่มนี้เนี่ยบอกว่าถ้าถามว่าคุณอยากได้อะไรนะครับกลุ่มนี้ก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันนะครับคือยังไม่รู้เหมือนกันเนาะแต่ก็บอกว่าแต่สิ่งที่รู้เนี่ยก็คือรู้ว่าเราไม่ชอบสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ที่มีอยู่ตอนนี้เป็นอยู่ตอนนี้ทำอยู่ตอนนี้ไม่ชอบนะครับ ก็ คุณคีธอับราฮัมก็บอกว่าถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณต้องการอะไรเนี่ยคุณก็จะได้รับในสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้แหละก็คือสิ่งที่เราไม่ชอบนั่นแหละก็คงจะต้องทำต่อไปถ้าเกิดเราไม่เปลี่ยนนะครับกลุ่มนี้คือกลุ่มที่2นะครับดูภาพก็คือไม่รู้ว่าเราต้องการอะไรแต่รู้ว่าไอ้สิ่งที่ผ่านมาหรือสิ่งที่เป็นอยู่เนี่ยมันยังไม่ใช่อะครับโอเคต่อไปนะครับกลุ่มที่3กลุ่มที่3กลุ่มที่เขาบอกว่าสับสน the confused นะครับก็คือสับสนสับสนยังไงเขาบอกว่าสับสนก็คือเขาบอกว่าต้องการชีวิตที่ดีในครอบครัวนะต้องเกิดการเงินต้องการรายได้เท่าโน้นเท่านี้เริ่มรู้นะครับอยากมีสัมพันธภาพที่ดีในครอบครัวแต่ไม่รู้ว่าจะทำได้อย่างไรนะครับไม่รู้จะอาศัยเครื่องมือไหนไม่รู้จะอาศัยพาหนะไหนนะครับไม่รู้จะคุยกับใครไม่รู้จะก้าวแรกจะเป็นยังไงนะครับก็คือสับสนแต่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรแต่ไม่รู้ว่าจะไปทิศทางไหนนะครับเพราะฉะนั้นในภาพจะเห็นว่ารู้นะครับมีกล่องที่อยากได้อยู่แต่ไม่รู้ว่าเอ๊ะจะไปยังไงถึงจะได้กล่องนี้นะครับนี่คือกลุ่มที่3นะครับ โอเค ลองนึกภาพของตัวเองนะครับว่ากลุ่มไหนนะกลุ่มที่1ก็คือกลุ่มที่ไม่รู้นะครับก็คือไม่รู้อะไรเลยนะกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มหงุดหงิดกลุ่มที่3ก็คือกลุ่ม
หรอ
สับสนนะครับ กลุ่มต่อไปนะครับกลุ่มที่
เจน
ไม่ชัดเจนนะครับไม่ชัดเจนมี unclear นะครับก็คือไม่แน่ใจนะครับกลุ่มนี้เขาบอกว่า เหมือนกับจะมีโอกาสนะครับมีโอกาสหลายๆอย่างนะครับมีโอกาสอันนู้นอันนี้เข้ามาเยอะแยะไปหมดมีโอกาสที่จะเปลี่ยนงานมีโอกาสที่จะทำอีกหลายๆอย่างในอาชีพแต่ไม่ทำอะไรเลยนะครับก็คือไม่ชัดเจนนะมีโอกาสมาเยอะแต่ก็ไม่ชัดเจนนะครับ โอเค กลุ่มต่อไปที่คุณคิดเขาพูดถึงก็คือกลุ่ม
ไม่พอใจ
ที่ 5นะครับกลุ่มที่ unsatisfied นะครับกลุ่มที่ยังไม่พอใจนะครับ
คือ
คือเขาบอกกลุ่มนี้เนี่ยดูดีนะ มีบ้านหลังใหญ่นะครับลูกเรียนโรงเรียนดีนะครับก็ไปท่องเที่ยวก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่ดูดีนะครับ แล้วมีอะไรผิดปกติเขาบอกว่าแต่ชีวิตมันยังไม่เติมเต็มนะครับเหมือนกับยังขาดอะไรอยู่แต่ไม่รู้ว่าขาดอะไรนะครับชีวิตก็ไป เหมือนจะได้ดีแล้วนะครับกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มที่ unsatisfied นะครับ กลุ่มสุดท้ายนะครับที่คุณคิดก็พูดถึงนะก็คือกลุ่มที่เราเรียกว่ากลุ่ม certain กลุ่มที่มั่นใจหรือมั่นคงแล้วนะครับรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรนะครับรู้ว่าจะต้องมีแผนรู้ว่าจะต้องมีกลยุทธ์รู้ว่าจะต้องมีความท้าทายในชีวิตแล้วก็รู้ว่าต้องมีอุปสรรคด้วยนะครับกลุ่มนี้ก็บอกว่าอาจจะขาดในเรื่องของ แรงเหวี่ยงนะครับก็คือแรงบันดาลใจเนี่ยไม่ใช่เป็นปัญหาแต่ไม่มีแรงเหวี่ยงมากพอที่จะถ้าเปรียบเทียบเหมือนรถขึ้นเนินนะครับรู้ว่าจะต้องไปทางนี้แหละแต่แรงไม่พอนะครับก็คือแรงเหวี่ยงยังไม่พอทั้ง6อย่างนี้นะครับไม่แน่ใจว่า เพื่อนๆคิดว่า มีตรงไหนเป็นของตัวเราเองบ้างนะครับอยากให้เพื่อนๆช่วยพิมพ์ลงมาได้ไหมครับว่าอันไหนที่จะตรงกับตัวเราเองบ้างครับ อยากรู้นะครับ <laughs> ช่วยพิมพ์ในแชท
<laughs>
มี1 2 3 4 5นะครับจำไม่ได้เดี๋ยวผมให้ดูอีกทีหนึ่งดีไหมครับ โอเค เดี๋ยวเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งบางคนบอกจำไม่ได้แล้วนะครับภาพนี้เป็นภาพรวมนะครับโอเคกลุ่มที่1เป็นกลุ่มที่เราเรียกว่า the lost คือหลงทางนะครับหาไม่เจอว่าตัวเองมาจากไหนจะไปยังไงอยู่ที่ไหนไม่รู้นะครับกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มที่นะครับ เขาบอกว่าหงุดหงิดนะครับ คือไม่รู้ว่าตัวเองอยากได้อะไรแต่สิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้มันไม่ใช่อ่ะนะครับกลุ่มที่3เริ่มสับสนเหมือนมีโอกาสมาเยอะนิดนึงเนาะกลุ่มที่4นะไม่ชัดเจนนะครับจะทำยังไงกลุ่มที่5ยังไม่พอใจได้มาแล้วยังไม่พอใจกลุ่มที่6ก็คือรู้นะครับรู้ทุกอย่างแล้วนะครับ โอเค มีใครตอบอะไรบ้างครับ โอเค อันนี้ไม่เห็นเนาะเดี๋ยวลองดูก่อนเนาะว่ามีเพื่อนๆตอบคำถามอะไรบ้างนะครับ โอเค มี3กับ4นะครับอ๋อมี5โอเค นะครับมีหลายๆคน อยู่ใน6นะครับผมมั่นใจแล้วนะครับโอ้เยี่ยมเลยนะ บอกว่ามั่นใจแล้วแต่ว่าอาจจะยังขาดบางสิ่งบางอย่างนะครับ โอเคเยี่ยมเลยครับก็อันนี้ทีนี้ปรากฏว่าหลังจากบรรยายไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมว่าเขาดีอย่างหนึ่งเขามีเฉลยด้วยนะครับ ดีไหมครับถ้าเกิดจะมีคำสัก แต่ละกลุ่มเนี่ย1คำนะครับ สมมติว่า ทั้งหมดเนี่ยนะครับเรารู้แล้วว่าเราอยู่ในกลุ่มไหนนะครับแต่จะดีไหมครับว่าในขณะที่เราไปคุยกับคนอื่นๆเนี่ยเรารู้ด้วยว่าเขาอยู่ในกลุ่มไหนแล้วเราจะช่วยเขาได้ยังไงบ้างนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับว่าถ้าเกิดเราสามารถช่วยวางแผนนะครับทั้งกลยุทธ์และคำตอบให้กับคนที่เป็นคนที่เราไปคุยด้วยได้เนี่ยนะครับจะดีมากๆเลยเขาบอกว่านี่คือคำตอบแต่ละกลุ่มเนี่ยมีคำตอบ1คำนะครับ1คำให้นะครับลองมาดูคำตอบอันที่1นะครับถ้าเมื่อไหร่เราอยู่ในกลุ่มของคนหลงทางนะครับ คำตอบที่สำคัญก็คือ decide ก็คือตัดสินใจครับเขาบอกว่าคำที่สำคัญเนี่ยจะต้องตัดสินใจแล้วนะครับว่า เขาบอกว่าต้องตัดสินใจเพราะว่าเขาบอกคนที่ไม่ตัดสินใจเนี่ยอาจจะเป็นเพราะบางสิ่งบางอย่างก็คือความกลัวนะครับ กลัวว่าจะล้มเหลวกลัวจะต้องเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างสำหรับตัวเอง เช่นกลัวล้มเหลวก็คือกลัวว่าตัวเองทำแล้วเนี่ยไม่สำเร็จจะมีคนซ้ำเติมนะครับก็อาจจะมีประสบการณ์แบบนี้มาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับคนที่หลงทางก็ต้องตัดสินใจว่าเราต้องการอะไรแน่ๆนะครับเราอาจจะต้องช่วยคนกลุ่มนี้เนี่ยตัดสินใจนะครับให้เขาได้ลงมือทำไม่ต้องกลัวความล้มเหลวนะครับไม่ต้องกลัวว่านะครับจะไม่สบายนะครับคือบางคนเนี่ยกลัวว่าจะพ้นเขตสบายของตัวเองนะครับ เขาบอกว่าต้องยอมรับนะครับว่าความยากลำบากนะครับความไม่สบายการประสบ การที่เราจะต้องมีอุปสรรคบ้างเนี่ยนะครับหรือความไม่แน่นอนบ้างเนี่ยคือส่วนประกอบของความสำเร็จหรือขั้นตอนหนึ่งที่อยู่ในความสำเร็จ คนที่ไม่ยอมทำต่อนะครับเมื่อตัวเองไม่สะดวกสบายหรือตัวเองรู้สึกว่าไม่รู้คำตอบล่วงหน้านะครับหรือรู้ว่ามันยากคนเหล่านี้เนี่ยมีคำแนะนำจากคุณคิดว่าให้ นะครับคำแนะนำนะเขาบอกว่าให้คุณกล้าหาญ ให้พยายามที่จะมีความกล้าหาญเพิ่มขึ้นอีกสัก5นาทีได้ไหมนะครับเช่นถ้าเกิดเราโทรศัพท์แล้วเราโทรศัพท์คุยเพิ่มอีกสัก5นาทีนะครับหรือทำอะไรก็แล้วแต่ให้เราอดทนรอผลลัพธ์เพิ่มเติมขึ้นอีกสัก5นาทีนะครับเราจะพบว่ากลุ่มนี้เนี่ยจะช่วยให้เขานะครับทำอะไรได้ดีขึ้นและการตัดสินใจในธุรกิจของเรานะครับก็คงต้องช่วยให้คนเหล่านั้นเนี่ยได้ตัดสินใจเช่นนะครับการตัดสินใจที่จะต้องเป็นโปร3นะครับเราคงต้องใช้วิธีนะครับคนคนหนึ่งที่ทำได้ดีมากๆต้องบอกว่าป้าเกตนะครับป้าเกตเนี่ยทำได้ดีมากๆก็คือช่วยให้คนกลุ่มนี้ที่อาจจะไม่มั่นใจเนี่ยนะครับหรือเป็นพวกกลุ่มหลงทางเนี่ยยังไม่รู้ตัวเองต้องการอะไรคือเอากระดาษ A4 มาเขียนเลยว่าเนี่ยทำอย่างนี้อย่างนี้ได้ไหมนะครับและทำให้เขาเนี่ยได้มีโอกาสตัดสินใจในการที่จะเริ่มต้นในการเป็นโปร3นะครับอันนี้คือกลุ่มที่1นะครับถ้าเรามีคนกลุ่มนี้เราจะช่วยให้เขาตัดสินใจนะครับกลุ่มต่อไปนะครับกลุ่มที่เราเรียกว่ากลุ่มที่ หงุดหงิดนะครับกลุ่มที่หงุดหงิดทำยังไงดีครับ เรามาดูต่อนะถ้าเกิดคุณกลุ่มนี้เขาบอกว่าจริงๆแล้วก็คือ คำที่คือเขาไม่รู้ว่าจะไปตรงไหนแต่รู้ว่าตัวเองต้องไม่ต้องการอะไรนะครับไม่ต้องการอะไรนะแต่ว่าถ้าถามว่า เราต้องการคุณต้องการอะไรเนี่ยเขาจะบอกว่าไม่รู้แต่สิ่งหนึ่งที่เขารู้ก็คือไม่ต้องการสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้แต่บอกไม่ได้ว่าต้องการอะไรนะครับคำตอบที่สำคัญสำหรับกลุ่มนี้เขาบอกว่า opposite นะครับ opposite แปลว่าตรงกันข้ามนะครับให้เราเปลี่ยนคำถามนะครับ ให้เราเปลี่ยนคำถาม ให้ถามต่อไปนี้ว่าบอกหน่อยได้ไหมว่าอะไรที่คุณไม่ต้องการ นะครับเพราะเขาบอกไม่ได้ว่าเขาต้องการอะไรแต่เขาจะบอกได้ว่าเขาไม่ต้องการอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะถามเขาอะนะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะตอบคำถามเราได้เหมือนกันแต่ว่าตอบคำถามแล้วมันคลุมเครือเช่นอยากได้อะไรเขาบอกว่าอยากจะได้อิสรภาพทางการเงิน นะครับในฐานะที่เราเป็นผู้นำเนี่ยนะครับคงต้องถามต่อไปเลยว่าอิสรภาพการเงินเนี่ยหมายถึงอะไรนะครับแล้วเขาก็จะบอกว่าไม่รู้นะครับก็เป็นคำพูดที่สวยหรูนะครับแต่เราก็ต้องถามลึกลงไปนะครับเจาะลึกหรืออาจจะบอกว่าอยากจะมีรายได้ดูแลผู้คนที่บ้านอย่างเงี้ยครับซึ่งมันอาจจะเป็นคำพูดที่คลุมเครือเพราะนั้น เราอาจจะต้องถามเขาต่อไปว่าอยากจะมีเงินดูแลคนที่บ้านเนี่ยหมายถึงอะไรนะครับต้องให้เขาตอบคำถามนี้ให้กับเรานะครับก็คือต้องเขาบอกต้องขุดลึกลงไปกว่านั้นอีกไม่ใช่เอาแค่ว่าอิสรภาพการเงินแล้วพอนะครับต้องให้อยากให้รู้นะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ เขามักจะบอกได้เพียงว่าเขาไม่ต้องการอะไรเช่นไม่ต้องการ ทำงานหนักเหนื่อยแล้วก็สุขภาพไม่ดีอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นหลังจากที่เรารู้ว่าเขาไม่ต้องการอะไรแล้วตรงกันข้ามนั่นแหละครับคือเป้าหมายของเขานะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เราต้องช่วยเขาในเรื่องของการหาสิ่งที่ตรงกันข้ามจนกระทั่งเราเข้าใจตัวเขานะครับ กลุ่มต่อไปคือกลุ่มที่สับสนนะครับกลุ่มที่3นะ confused ทั้งหมดนี้นะครับผม ถ่ายทอดนะครับมาจากการแปลของคุณคีธอับราฮัมนะครับซึ่งพูดในเทปไว้เนี่ยประมาณสัก1ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นเอามาสรุปสั้นๆให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับใครสนใจที่จะฟังรายละเอียดทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมส่งวิดีโอหรือใส่วิดีโอไปในห้อง ในเพจแล้วกันนะครับกลุ่มที่3กลุ่มที่สับสนนะครับ กลุ่มนี้เนี่ยมีคำสั้นๆเขาบอกว่าให้ออกแบบหรือดีไซน์นะครับดีไซน์ก็คือให้เขาออกแบบ เพราะเขาบอกว่ากลุ่มนี้เนี่ยเหมือนกับรู้ว่าตัวเองเนี่ยอยากเป็นอะไรแต่ว่าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นให้เราเขียนเป็นแผนนะครับซึ่งจะต้องทำงานกับ upline นะครับ เช่นเขาอยากเป็นโปร3นะครับ คำถามต่อไปเนี่ยนะครับถ้าเกิดสมมติเขาบอกเขาอยากเป็นโปร3นะเราก็ต้องบอกว่าคุณทำได้แน่นอนแต่ทำไมถึงอยากเป็นโปร3อันนี้ก็เป็นการขุดลึกนะครับในนี้เขาบอกว่าถ้าเราสามารถขุดลึกหรือเจาะลึกไปได้เนี่ยความคลุมเครือก็จะหายไปนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถเจาะลึกนะครับไปถึงคำว่า why หรือทำไมนะครับเขาถึงทำธุรกิจนี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่คำว่า why เนี่ยมันชัดเจนนะครับคำว่า how หรือทำอย่างไรเนี่ยมันจะง่ายขึ้นมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นผู้นำเนี่ยจะรู้ว่าทำอย่างไร นะครับหรือ upline จะรู้ว่าจะต้องทำอย่างไรหรือจะต้องทำอะไรบ้างแต่ตัวของ ทีมงานเองที่เราไปช่วยเขาเนี่ยครับเขาต้องบอกให้ได้ว่าทำไมเขาถึงทำธุรกิจนี้ทำไมเขาถึงอยากเป็นโปร3ทำไมเขาถึงอยากจะไปเที่ยวญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้นะครับนี่คือกลุ่มที่3ต้องออกแบบนะครับต้องช่วยออกแบบกลุ่มที่4นะครับมาถึงกลุ่มที่ไม่ชัดเจนเนี่ยนะครับเรามีคำตอบก็คือเรื่องของ เขาบอกหัวใจนะครับเขาบอกว่าถ้าความไม่ชัดเจนเกิดขึ้นนะครับไม่รู้จะทำอะไรดีมีโอกาสเยอะแยะไปหมดนะครับก็บอกว่าให้ follow your heart ให้ทำตามหัวใจเรียกร้องนะครับหัวใจเราอาจจะเป็นสิ่งที่เราอยากได้อะไรนั่นเองนะครับอันนี้จะทำให้ชัดเจนขึ้นนะครับกลุ่มต่อไปนะครับกลุ่มที่เราเรียกว่า unsatisfied นะครับกลุ่มที่ยังไม่เติมเต็มนะครับเราอาจจะเห็นคนหลายๆคนที่ ประสบความสำเร็จอย่างที่กล่าวไปแล้วว่ากลุ่มนี้เนี่ยอาจจะเป็นไปได้ที่มีบ้านหลังใหญ่นะครับ มีลูกได้เรียนโรงเรียนดีๆแต่ก็ยังไม่สามารถเติมเต็มได้คำพูดของคนกลุ่มนี้เนี่ยก็คือทำอย่างไรให้เขาสร้างตำนานนะครับนี่คือ เขาบอกคำว่าตำนานเนี่ยก็คือสิ่งที่จะอยู่มั่นคงตลอดกาลนะครับข้ามรุ่นหรือข้ามชาติอย่างที่คุณแอมเคยพูดเป็นธุรกิจข้ามชาติก็คือจากชาตินี้เนี่ยไปชาติหน้านะครับในขณะที่ธุรกิจอื่นนะครับเป็นธุรกิจทั่วๆไปเนี่ยไม่สามารถที่จะเป็นธุรกิจข้ามรุ่นหรือข้ามชาติได้ซึ่งยากมากเลยนะครับที่จะข้ามรุ่นนะครับยกเว้น ธุรกิจที่เป็นธุรกิจใหญ่จริงๆหรือไม่งั้นก็เป็นธุรกิจเครือข่ายนี่แหละครับที่เราเห็นเพราะฉะนั้นเราสามารถแจ้งให้คนกลุ่มนี้ที่เหมือนจะดูดีแล้วเนี่ยได้เห็นว่าเขาสามารถทิ้งตำนานที่ยิ่งใหญ่นะครับไว้ให้กับผู้คนที่อยู่ข้างหลังไม่ว่าจะเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะพบว่านะครับธุรกิจของเราเนี่ยตอบโจทย์ให้กับคนทุกๆกลุ่มนะครับกลุ่มสุดท้ายนะครับกลุ่มที่มั่นคงหรือมั่นใจแล้วนะครับรู้ตัวเองจะได้อะไรนะครับมีกล่องวางอยู่ข้างหน้ารู้ชัดเจนนะครับกลุ่มนี้เขาบอกคำพูดสั้นๆก็คือคำว่าโฟกัสนั่นเองนะครับก็คือสิ่งสำคัญก็คือการตั้งเป้าหมายนะครับสิ่งสำคัญเนาะคือการตั้งเป้าหมายแต่สิ่งที่สำคัญมากกว่าเป้าการตั้งเป้าหมายก็คือการที่ เราเนี่ยมุ่งจุดสนใจหรือโฟกัสกับเป้าหมายเพราะบางคนเนี่ยตั้งเป้าหมายไว้แล้วแต่ไม่โฟกัสนะครับมันเลือนลางเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เหลืออย่างเดียวก็คือการ มุ่งมั่นนะครับการที่เราจะต้อง มุ่งมั่นมุ่งจุดสนใจไปที่เป้าหมายของเราให้มากขึ้นนะครับหรือเรียกว่าเขาบอกว่าแรงบันดาลใจเนี่ยไม่สำคัญเท่ากับแรงเหวี่ยงเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีจุดสนใจมากขึ้นนะครับองค์กรจะมีแรงเหวี่ยงมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับที่ได้รับฟังจากคุณ คีธ อับราฮัมนะครับที่นำมาเผื่อแผ่เพื่อนๆในวันนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวลองดู อันนี้เนี่ยเขาสรุปย่อๆนะครับว่าจริงๆกลุ่มที่หนึ่งที่เราบอกว่าเป็นกลุ่มที่ คือ ยังไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยจะไปทางไหนนะครับเหมือนกับหลงทางอยู่เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องเขาบอกว่า what decision การตัดสินใจที่จะทำตอนนี้ก็คือการก้าวไปข้างหน้านะครับ to move forward ก็คือกลุ่มนี้เราอาจจะต้องไกด์เขาเยอะหน่อยนะครับเพราะเขาไม่รู้ว่าทิศทางเป็นยังไงก็อาจจะเป็นไปได้เนาะถ้าเกิดเราจะไม่ปล่อยให้เขาเนี่ยนะครับค้นหาด้วยวิธีของตัวเองต้องให้เขาตัดสินใจนะครับอาจจะต้องตั้งเป้าหมายให้เขานะครับ กลุ่มที่2นะครับเขาบอกว่าอย่างที่บอกกลุ่มที่2เนี่ยรู้ว่าตัวเองไม่ชอบอะไรนะครับ เขาบอกว่าในนี้เขาบอกว่ามี1หรือ2อย่างที่คุณไม่ต้องการในชีวิตนะครับลองดูซิว่าอะไรที่ไม่ต้องการในชีวิต แล้วเราก็หาตรงกันข้ามนะครับว่า1-2อย่างที่มันตรงกันข้ามกับอันนี้คืออะไรอันนี้อาจจะต้องหาคำตอบช่วยนะครับอันนี้ก็คือเป็นคำขยายความเพิ่มเติมกลุ่มที่3ก็คือสับสนนะครับกลุ่มนี้ ก็คือไม่รู้ว่าจะวางแผนยังไงนะครับอันนี้ก็คือช่วยให้เขาวางแผนเพื่อให้ ก้าวไปใกล้กับเป้าหมายมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็รู้ตัวเองแล้วว่าต้องการอะไรแต่ว่าเอ๊ะจะไปยังไงบางคนอาจจะนะครับอย่างตัวอย่างอันนึงนะครับต้องบอกว่า คือ บางคนอาจจะต้องการการวางแผนชนิดที่ว่า นะ ผมยกตัวอย่างพี่หมีอย่างเงี้ยครับพี่หมีรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรแต่พี่หมีกำลังวางแผนให้ตัวเองเนี่ยนะครับสร้าง ITT ที่เป็นระบบมากขึ้นนะครับเพราะว่าพี่หมีอยากจะทำงานให้เป็นระบบเพราะฉะนั้นส่วนนี้เนี่ย plan ที่พี่หมีทำก็คือเอาวิดีโอเอาอะไรต่างๆเนี่ยมาใส่ให้มันเป็นเส้นทางแล้วก็จะเดินได้อย่างเร็วขึ้นในระยะต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นแต่ละคนอาจจะต้องนึกถึงตัวเองว่าเราเนี่ย รู้ว่าจะต้องการอะไรละแต่สิ่งที่เราขาดคืออะไรนะครับอาจจะบางคนอาจจะขาด การทักษะการคุยกับคนนะครับอาจจะปรึกษาพี่นาฏอย่างนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่เราสับสนว่าเอ๊ะขั้นตอนของเราเนี่ยจะทำยังไงนะครับ ต่อไปก็คือ unclear นะครับ ก็คือไม่แน่ใจว่าตัวเองอยากได้อะไรนะครับ อาจจะเป็นไปได้ว่ายังตัดสินใจไม่ได้เขาบอกว่าอะไรที่ทำให้ your heart sing นะครับหัวใจเราร้องเพลงได้นะครับก็คือหัวใจเรามันมีความสุขนะครับ give you joy นะครับ and energy ก็คือให้เรามีความสุขแล้วก็มีพลังงานนะครับให้เราทำตามหัวใจนะครับเพราะบางทีเราจะทำอะไรหลายๆอย่างเนี่ยบางทีชีวิตเราก็ไม่สามารถที่จะสำเร็จได้ในการทำงานหลายๆอย่างได้นะครับเราลองอาจจะต้องเลือกสัก อย่างหนึ่งนะครับที่เรารู้สึกว่ามันตอบโจทย์ในชีวิตเรานะครับ อันที่5เขาบอกว่าคนเหล่านี้เนี่ยนะครับยังไม่พอใจเขาบอกว่า ต้องหาให้เจอว่าเหตุผลสำคัญที่ใหญ่มากๆเนี่ยครับที่จะเป็น legacy ที่จะเป็นสิ่งที่เป็นตำนานทิ้งไว้ให้ลูกหลานเนี่ยครับเราต้องการทิ้งอะไรไว้นะครับอาจจะเป็นสิ่งนั้นซึ่งณปัจจุบันเราอาจจะมีเยอะอยู่แล้วแต่ มันอาจจะไม่เหลือไปถึงรุ่นต่อไปก็ได้ครับ เนาะอันนี้ก็คือ unsatisfied กลุ่มที่สุดท้ายเนี่ยนะครับต้องถามตัวเองว่าเราต้องการโฟกัสอะไรในชีวิตตอนนี้เพื่อที่จะสามารถที่จะบรรลุ ศักยภาพเต็มที่ของเราได้นะครับให้เราโฟกัสในสิ่งนั้นอันนี้ก็คือเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ